โอ้ตู้อะไรสวยจัง
ขายตู้นะครับ ขายตู้นะครับ ใครสนใจนะครับ ตู้นะครับยังขายอยู่ครับ ตู้โชว์นะครับ ใครสนใจเหมามานะครับ พอดีเป็นเยอะเกินนะครับทางร้านเยอะเกินนะครับขายอยู่ครับ
ดูดิ
ใบละหนึ่งหมื่นบาทนะครับ ใครสนใจใบไหนเดี๋ยวต่อรองราคากันได้นะครับ มีใบเล็กใบใหญ่นะครับใบนี้จะเป็นใบใหญ่นะครับใบนี้ก็จะเป็นไซส์ประมาณเมตรห้าสิบมั้งอันนี้อาจจะเป็นเมตรเมตรแปดสิบนะครับ แต่ทุกตัวกระจกหนามากนะครับ ตัวนี้เป็นตำหนิหน่อย
เป็นงานสั่งตัดนะตัวนี้นะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะไม่ใช่แบบทะลุผ่านนะ
ใช่ครับ มีไฟครบ อ่าเป็นกระจกนะครับ
เออ เป็นกระจกนะ ด้านหลังเป็นกระจกนะคะ
นี่นะครับ นี่
ก็คืองานตัวนี้เป็นงานแบบตู้โชว์จริงๆ ไม่ใช่แบบนี้นะ อันนี้คือคนละอย่างกัน
ใช่
นะคะ ลูกค้างานมันคนละแบบกันนะนะคะ
หรือใครจะเหมานะครับ พร้อมอะไรในตู้เนี่ยสามใบเนี่ยเอาไว้ให้ขนาดนี้
ว้าวโห
นะ สามใบเนี่ยของหกหมื่นอะ
ว้าว ดูดิ
สามใบนี่ของหกหมื่นนะใครกล้าไหม
จัดไปมีอะไรบ้างโอ้โห
นะครับพร้อมเอาของในตู้เลยไม่ต้องออกสามใบนี่ของหกหมื่นนะครับ เนี่ยสามใบเนี่ยเห็นหกหมื่นนะครับ ใครสนใจทักมาเลยนี่ ขายจริงนะครับ ของจริง